สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับเอา รถไถยักษ์แพ็คคู่ช่วยกันพี่น้องโอ้ ถล่มจอมปลวก ตระกูล New Holland พี่น้อง New Holland T เจ็ดศูนย์หกศูนย์ เจอกับ New Holland แปดสามสี่ศูนย์อ่ะ หกสูบทั้งคู่ครับ vip มีต้นนางกวักอยู่ด้วยครับนะ อ่ะเพื่อจะ เอาปลวกออกแล้วก็ปลูกอ้อยเนาะเออ มันมีไอ้ที่จริงได้แมคโครน้อยนี่สบายครับนะเจ็ดสิบ เอา ร่วมด้วยช่วยกันครับ แพ็คคู่นี่ เบียดเบียดสี่ร้อยพลังม้าครับ เจ้าที เจ็ดศูนย์หกศูนย์นี่สองร้อยห้าสิบครับ โอ้ เอา ค่อยๆครับนะ อ๋อตัวนี้โอ้จริงน่าจะ เอาว่า ร้อยยี่สิบห้าพลังม้าใช่ครับรถเทอร์โบหกสูบน่าจะ ร้อยสี่ร้อยห้านะครับเอา ค่อยๆค่อยๆ เก่านอกทั้งคู่พี่น้อง แต่งรอด้วยครับทีมงานโชคเกษมจัดให้ครับ โอ้ โอ้ตัวเล็กนี่แรงนะ ตัวใหญ่นี่แรงตัวใหญ่ก็ไม่ธรรมดาเนาะโอ้ ค่อยๆค่อยๆ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังครับแปดทับแปด หกสูบ direct เทอร์โบ ส่วนคันใหญ่นี่หกสูบเขามันเร็วเนาะเอา ยางเส้นละสองแสนนะ แต่ก็ยังมียางจากแดนแผ่นดินใหญ่แล้วก็จากอินเดียน้องจะถูกครับนะ หรือว่าช็อตเด็ดนะพี่น้องหาชมยาก อ๋อ อือหือ สองร้อยห้าสิบ วี ไอ พี ทั้งคู่ครับแอร์เย็นฉ่ำ อ๋อ เรียบร้อยครับ อือหือค่อยๆมาระวังครับระวังเรื่องตอไม้หรือว่าหิน ยางอาจรั่วได้ครับนะ เอา เอ๊ะถ้ามีแมคโครเจ็ดสิบหรือว่าหกสิบนี่ แค่สบายๆอยู่ อ๋อ ดินสวยครับดินสวย ก็จะปลูกอ้อยได้ อย่างงามเลยแหละตรงนี้ครับ จับตาดูท่อโอ้เสียเสมแกแต่งท่อได้เท่ครับนะ เออ ถังเชื้อเพลิงพลาสติกครับ โอ้ โอ้มีปลวกโอ้ถ้าปลวกนั่นนะฝั่งนู้นอีกอันหนึ่งครับพี่น้อง หนึ่งสอง ปลวกใหญ่ๆประมาณสองครับ นอกนั้นมีแต่คันนาเอ้า ร้อยสิบห้าพลังมาครับ เอ้ยเทอร์โบก็รีดโอ้เทอร์โบก็เพิ่มโบก็ได้เยอะนะพี่น้อง เอา สองร้อยห้าสิบ <laughs> โอ้ อันนี้ไว้ดึง ripper ครับนะ แล้วก็ เขาจะไม่เหมาะในการดันจอมปลวกอย่างนี้เพราะว่ามันเถอะทะมันใหญ่ แต่ถ้าดันคันนานี่สบายพี่น้อง อ๋อ ไถนี่ผ่านสิบผ่านสิบสองก็ได้ผ่านเก้าได้สบายๆครับ ใหญ่มากพี่น้อง โซนภาคอีสานน่าจะใหญ่ที่หนึ่งครับนะที่ เจ็ดศูนย์หกศูนย์ แมทมาด้วยก็นู่นแล้วครับ โอ้ <laughs> คือเขาจะเคลื่อนเคลื่อนไหวช้าครับเพราะว่าใหญ่ นะ ส่วนตัวเล็กมันจะไม่เล็กนะ มันก็จะเคลื่อนเคลื่อนตัวได้เร็ว เออ อ๋อ ยังแข็งอยู่ครับยังแข็งอยู่ เอาปาดออกก่อน ต้องระวังกันนิดครับ ว่าทีมงานเสียเสมนะครับจะขับรถนิ่มครับ ไม่ไม่ ไม่กระชากนะพี่น้องไปเรื่อยๆครับ อ่ะ โอ้เจอแมงป่องเพียบเลยเฮ้ย แมงป่องนี่ตัวเท่าไหร่น้องเห็นบอกว่าแพงเนี่ย โอ้แมงป่อง โอ้เมื่อกี้ผมเจอไปสี่ห้าตัวนะ ไม่ได้เอาขวดมาพี่น้อง ตัวเลี้ยงแมงป่องก็ได้ได้ดีกัน นะ เป็นยาครับยาอายุวัฒนะวสานเอ้า ต้นนางกวักครับ ประดับได้ มาแล้วครับ สองร้อยห้าสิบพลังม้า ยางเส้นละสองแสน ไปเลย เออ ยางมิชลินครับ ฝีมือทั้งคู่ครับ อ๋อ เปิดข้างเลย ใช้เวลาปลูกนี้ใช้เวลาประมาณสิบนาทีจบ เออ รอครับแต่งรอ ค่อยๆเชาะครับ ช้าแต่ชัวร์ครับ ก็ โอ้แกทำอ้อยน่าจะ เป็นพันไร่นะพี่น้อง เออ <laughs> อ๋อ ดับเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ดับก็แช่แป๊บนึง ท่าหลวง tractor ครับ แกะมาจากท่าหลวง อ๋อ เออ แปดสามสี่ศูนย์พี่น้อง <laughs> เสียงเขากระหึ่มดีครับ หกสูบแล้วเนี่ย ตรงนี้ปรับพื้นที่แปดสิบไร่เพื่อจะปลูกอ้อย ปลูกอ้อยก็ นู่นเลยครับอ้อยไร่หนึ่งก็สิบไร่เนาะไปสิบตันยี่สิบตัน สิบห้าตัน ได้โอ้เป็นพันตันนะพี่น้อง พันตันคูณด้วย พันคูณด้วยพันกว่า อยู่ไกลๆนะน้องฝุ่นครับ สุดอีหลีครับ ถือว่าหาดูยากนะ ตัดแพ็คคู่ครับนะ โคจรมาเจอกันใส่เต็มสูบ อ๋อ ปาดไป อันนั้นกดอย่างเดียวครับ ตู้แอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงเพราะ New Holland T เจ็ดศูนย์หกศูนย์ เอ้ยน่าจะมาจากอังกฤษหรือเปล่าเนี่ย โอ้ถ้าเป็นใหม่ๆนี่น่าจะสี่ห้าล้านพี่น้อง กดเลยลูกเพ่ โอ้ดินปลวกเนี่ยเอาไปปลูกหอมกระเทียมพี่น้องเอ้ย หัวนี่ซ้ำหัวคนหมดแล้วนี่ จังจังจัง โอ้ถังเชื้อเพลิงนี่พลาสติก ชนิดแข็งครับก็จะไม่มีผลต่อเรื่องหัวฉีด อ่ะ จัดไปคันเดียวพอ ใหญ่มากครับ กดลงไป สูงนี่น่าจะประมาณ สี่เมตรได้ครับ จากพื้นดิน อ่ะเจอไหมเจอไหม โอ้หนูไม่มีเลยน้อง โอ้ดินสวยมาก ปลวกครับนะปลวกจะพาดินจากใต้ดินมาสร้างเป็นภูเขา ครับเพื่อไม่ให้น้ำท่วม อ๋อ กดไป รากไม้เยอะครับตรงนี้ โอ้ย แรงดีครับแรงดี ดินยังเปียกอยู่อ้อยก็จะน่าจะงามครับ โอ้ <laughs> โอ้ดับคามือเลย สังเกตที่ท่อชอบมากท่อไอเสียนี่ หกสูบของมันเร็วครับ โอ้ โอ้ยรากไม้ใหญ่ไปน้อง โอ้สิบสี่นาทีแล้วจะเบื่อกันไหมน้องฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ